ความสุขนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนสองประการนะครับความสุขที่ท่านแสดงถึงเนี่ยเป็นสังขาร หมายถึงสุขเวทนา นะแต่ความสุขอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่สังขารเขาเรียกว่าวิสังขาร นะเป็นความสุขที่ไม่ใช่สุขเวทนาเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่มีปัญญาระดับหนึ่งคือยังไม่สูงมากนะก็จะเลือก คือยังต้องการสุขเวทนาที่เป็นสังขารอยู่ก็จะอบรมเจริญกุศลเพราะรู้ว่าความสุขที่เกิดจากการที่มีปัจจัยปรุงแต่งเหล่านี้ได้มาด้วยบุญ กุศลทั้งหลายเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขนะกุศลนั้นไม่ทำให้เกิดความทุกข์เลยความหมายของกุศลจำได้ไหมความหมายกุศลคืออะไรบ้าง เป็นสภาพที่ ไม่มีโทษไม่มีโรคคือกิเลสแล้วก็ ให้ผลเป็นสุขวิบาก นะครับให้ผลเป็นสุขวิบากแล้วก็ถ้าเกิดเป็นญาณสัมปยุตก็เป็นความฉลาดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาฉลาดทั้งหลายเขาต้องการความสุขเขาจึงมุ่งเจริญกุศล พยายามที่จะงดเว้นจากบาปอกุศลเพราะว่าบาปอกุศลให้ผลเป็นความทุกข์ทั้งปัจจุบันก็ทุกข์ใจนะแล้วก็อนาคตก็ต้องได้รับวิบากที่เป็นทุกข์ด้วยนะครับ ความสุขเหล่านี้มีหลายระดับเช่นกามวจรกุศลให้ผลเป็นความสุขที่เป็นวิบากที่ดีๆทั้งหลายแต่วิบากเหล่านี้มันเล็กน้อยมากนะเป็นปริตตะให้ผลนิดเดียวแล้วก็หมดไปให้ผลนิดเดียวก็หมดไป นะแต่ถ้าเกิดสูงกว่านี้เป็นรูปาวจรกุศลให้ผลยั่งยืนมากกว่า คือไปเกิดได้เป็นกับๆเลยนะครับเป็นพรหมเนี่ยได้เป็นอายุเป็นกับๆจนทั้งถึง นะอรูปพรหมนะอรูปพรหมมีอายุถึง แปดหมื่นสี่พัน มหากัปพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วไม่รู้กี่พระองค์ก็ยังไม่ตายเลยนะครับอันนี้เป็นความสุขที่ยาวนานมากๆนะเกิดจากการอบรมกุศลขั้นสูงแต่ว่า ไม่รู้อริยสัจธรรมเนี่ยนะถึงคุณจะอยู่นานยังไงยังไงยังไงโลกอาจจะบางครั้งก็อาจจะแตกไปเลยนะไปเป็นอรูปภพนี่โลกแตกกี่ครั้งนะอรูปภพไม่ตายนะ แต่ว่าคุณหมดบุญในอรูปภพก็ยังจะต้องไปเกิดในอบายอีก นะครับเพราะฉะนั้นความสุขจากนี้เป็นสังขารธรรมนะความสุขเหล่านี้ก็ยังแปรปรวนไม่เที่ยงจะมีความสุขอีกชนิดหนึ่งคือ พระนิพพาน เป็นความสุขที่ทนในสภาวะคือไม่สามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมีการเกิดดับไม่มีการเกิดไม่มีการดับเพราะว่าไม่เกิดเมื่อไม่เกิดก็ไม่ดับ นะพระนิพพานเนี่ยเป็นเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนานะแต่ว่าก็ต้องเริ่มต้นจากการมีสังขารสุขก่อน นะถ้าคุณทุกข์มีแต่ทุกข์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 อบรมเจริญกุศลก็ไม่เป็นสุขเลยมีแต่ทุกข์คุณถึงนิพพานไม่ได้เพราะว่าสุขเป็นเหตุใกล้ของอะไร สุขเป็นเหตุใกล้ของสมาธิสมาธิเป็นเหตุใกล้ของ ปัญญาปัญญาเท่านั้นจึงจะรู้พระนิพพานได้ ถ้าเกิดคุณยังอบรมเจริญพิจารณาว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วก็พลอยเป็นทุกข์ไปด้วยนะยังไงก็ไม่ถึงพระนิพพาน แต่ถ้าพิจารณาว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วก็เป็นสุขมากเลยที่รู้ว่าจะได้พ้นจากสังขารทุกข์เหล่านี้นะมีความสุขใจมากอันนั้นถึงจะเป็นเหตุที่ทำให้ถึงพระนิพพานได้นะครับ เพราะฉะนั้นความสุขทั้งหลายต้องมีปัจจัยในการที่จะทำให้เกิดขึ้นเฉพาะสังขารสุขนะแต่แม้ถึงเป็นนิพพานสุขก็แล้วแต่ก็ยังจะต้องสร้างปัจจัยเหมือนกันก็คืออบรมอริยมรรคมีองค์แปดซึ่งอริยมรรคมีองค์แปดก็ต้องอบรมตั้งแต่ศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา นะครับดังนั้นการจะถึงนิพพานสุขนั้นก็ต้องมีปัจจัยหลายๆอย่างแต่ว่าสำหรับพระนิพพานเนี่ยนะสภาพของพระนิพพานนั้นไม่ได้มีปัจจัยปรุงแต่งนะแต่ว่ามีเหตุปัจจัยที่ทำให้ถึงนิพพานได้ ความสุขนอกจากเกิดจากเหตุปัจจัยหลายประการแล้วความสุขก็ยังมีเสี้ยนหนามที่คอยทิ่มตำความสุขให้ได้รับความเจ็บปวดคอยทำลายความสุขให้กลับกลายเป็นความทุกข์อยู่เสมอๆในบรรดาเสี้ยนหนามทั้งหลายของความสุขสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือความกลัวตาย นะเพราะฉะนั้นก็ให้ทราบนะครับว่าที่ท่านกล่าวถึงเนี่ยหมายถึงความสุขที่เป็นสังขารนะยังไม่ได้พูดถึงความสุขที่เป็นนิพพานนะแต่ว่าเดี๋ยวจะกล่าวถึงตอนหลังนะครับ ทุกคนต้องการความสุขแต่ความสุขเหล่านี้มันเกิดจากปัจจัยถ้ายังคงมีปัจจัยอยู่เช่นตอนนี้ไฟฟ้ายังติดอยู่นะแต่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งไฟฟ้าจะดับ เตรียมใจไว้ก่อนนะ เพราะว่าที่นี่เขาเป็นอย่างนี้ นะตอนกลางคืนก็เหมือนกันใครนอนห้องแอร์นะแล้วเกิดมันร้อนขึ้นมากลางดึกนะก็ให้รู้ว่ามันเป็นธรรมชาติเดี๋ยวมันก็จะเย็น นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไฟมันก็จะมามันก็จะติดติดดับดับอย่างนี้เพราะฉะนั้นความสุขก็เหมือนกันความสุขก็เกิดจากปัจจัยพอหมดปัจจัยความสุขก็สิ้นไป พอสิ้นไปแล้วเราก็ขวนขวายไปสร้างใหม่ใช่ไหมพอเราไปสร้างใหม่ก็ได้รับความสุขกลับมาแต่กลับมาแล้วเมื่อปัจจัยมันหมดมันก็จะต้องหมดไปอีกเพราะฉะนั้นถ้าเราทำใจไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเหมือนกับทำใจว่าเดี๋ยวไฟฟ้ามันจะดับเดี๋ยวแอร์มันจะดับนะเวลามันดับเราก็ไม่เดือดร้อนนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำใจไว้เราก็ต้องตกใจเลยนะไฟดับเนี่ยใช่ไหม ส่วนใหญ่ตกใจไหม อ่าเดี๋ยวไฟดับจะไม่ตกใจนะเพราะว่าบอกไว้แล้ว นะครับ ก็บอกไว้นะแต่ถ้าเกิดไม่ย้ำหลายๆครั้งบอกว่าไม่ให้ตกมันก็ตกเหมือนกันนะ นะครับมันขึ้นอยู่กับสภาพของจิตใจของแต่ละคน ความตายเป็นความสิ้นสุดของชีวิตซึ่งคู่กับความเกิดคือการเริ่มต้นของชีวิตคนที่มีปัญญาจริงๆนะครับถ้ากล่าวอย่างนี้นะว่า ความเกิดคือการเริ่มต้นความตายคือความสิ้นสุดนะอันนี้อนิจจานุปัสสนาได้เลยนะ ถ้าคนก็มีปัญญาจริงๆนะเพราะว่าอาทานะนิเขปโตเคยได้ยินไหม อาทานะนิเขปโตการถือเอาการทอดทิ้งอ่ะก็คืออนิจจานุปัสสนานะชีวิตของเราเนี่ยมีเริ่มต้นแล้วก็มีที่สุดนะครับเบื้องต้นกับที่สุดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามแสดงถึงความมีและไม่มีเนี่ยเป็นอนิจจังนะเป็นอนิจจานุปัสสนานะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับชีวิตที่เกิดมาแล้วก็ไม่มีทางหนีความตายได้พ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ความตายก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันสำหรับคนที่ไม่มีโยนิโสมนสิการ แต่ใช่ว่าจะไม่มีทางออกเสียเลยทีเดียวแม้เราจะหนีความตายไม่พ้นแต่เราก็มีวิธีปฏิบัติที่จะอยู่เหนือความตายคือไม่เป็นทุกข์เพราะความตายเป็นเหตุ เมื่อเราปฏิบัติตามวิธีนั้นแล้วความกลัวตายก็จะถูกทำลายลงจิตใจก็จะอยู่เหนือความตายชีวิตของเราก็จะมีความสุขที่สมบูรณ์ก็เป็นความสมบูรณ์ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับตามกำลังของการอบรมจิตการฝึกฝนจิต นะเพราะว่าอันนี้เป็นความสุขในการที่จะ ทำให้ไม่กลัวตาย แต่ว่าถามว่าชาติหน้าต้องตายอีกไหม ต้องตายอีกนะครับเดี๋ยวมันจะมีระดับสูงกว่านี้ ก็คืออยู่เหนือความตายโดยที่ไม่ต้องตายอีกเลย นะแต่ว่าสำหรับการอบรมอย่างนี้การพิจารณาหรือมรณสติอย่างนี้นะครับปกติธรรมดาเนี่ยนะก็คือทำให้ไม่กลัวตายแต่ถ้าไม่ได้อบรมอริยมรรคมีองค์แปดเดี๋ยวคุณก็จะต้องไปตายอีกในอนาคต นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในชาติต่อๆไปคุณไม่ได้กัลยาณมิตรไม่ได้ฟังธรรมกลัวตายขึ้นมาอีกก็ได้ แต่ถ้าอบรมไตรสิกขาแล้วนะครับความกลัวตายจะลดลงลดลงลดลงเป็นพระอนาคามีเมื่อไหร่ไม่มีความกลัวตายอีกเลย นะแล้วถ้าเป็นพระอรหันต์นั้นก็ไม่มีการตายอีกถ้าคุณตายชาตินั้นแล้วก็จะไม่ต้องมีการตายอีกเพราะนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงความกลัว นะนั้นก็เรามาเรียนรู้เรื่องความตายความกลัวตายเพื่อที่จะไม่ต้องกลัวตายแล้วก็เพื่อที่จะไม่ต้องตายอีกต่อไป เพราะฉะนั้นจึงควรทำความรู้จักกับความตายในแง่มุมต่างๆรวมทั้งวิธีปฏิบัติเพื่อให้จิตใจอยู่เหนือความตายดังหัวข้อต่อไปนี้ ถามว่าความตายคืออะไร ท่านตอบว่าความตายคือความแตกดับหรือความสิ้นสุดของชีวิต อ้าวเรามีคำตอบอย่างอื่นไหมความตายคืออะไร ความตายคือ อะไรเอ่ย อ่าความตายคือสิ้นกรรมอ่าอะไรอีก อ่าความตายคือการเกิดใหม่เออจริงไหม จริงเฉพาะปุถุชนนะเฉพาะพระอริยบุคคลเบื้องต้นไม่ใช่พระอรหันต์นะครับอ่าความตายคือการเกิดใหม่ถูกต้อง มีอะไรอีก อ่าความตายมีการเปลี่ยนภพอาจจะเกิดมันกลับมาภพเก่าก็ได้นะ นะเพราะว่าพี่มริวันยังคิดถึงพี่รัตนะอยู่กลับมาเหมือนกัน ทำบุญมีอัธยาศัยร่วมกันนะสามีภรรยานะถ้าศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาเสมอกันนี่กลับมาเกิดเจอกันอีกนะ คงไม่เจอนะ เห็นมาเรียนธรรมะด้วยกันแล้วก็อัธยาศัยตรงกันนะ นะความตายเนี่ยเป็นความสิ้นสุดของชีวิตแต่ว่าชีวิตเนี่ยมันเกิดจากอะไรชีวิต ชีวิตก็เกิดจากกรรม นะครับนะชีวิตรูปเนี่ยเกิดจากกรรมนะเพราะนั้นเนี่ยการสิ้นชีวิตก็คือสิ้นกรรม แต่ว่าเจ้ากรรมนั้นเขาไม่ได้ทำให้มีชีวิตรูปเท่านั้นเขาทำให้มีชีวิตนามด้วยนะเฉพาะชาติวิบากนะกรรมทำให้เกิดเฉพาะชาติวิบากฉะนั้นการสิ้นชีวิตก็คือสิ้นกรรมนั่นเองเมื่อสิ้นกรรมก็ทำให้เกิดภพใหม่เปลี่ยนภพใช่ไหม นะเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องเปลี่ยนภพถึงแม้ว่าเราตายจากมนุษย์แล้วกลับมาเป็นมนุษย์ใหม่ก็เปลี่ยนภพเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ภพของเราก็คือจิตเจตสิกรูปนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนไปเป็นภพใหม่คือจิตเจตสิกรูปของบุคคลใหม่อย่างนี้ก็เรียกว่าเปลี่ยนภพนะเพราะว่าภพเนี่ยก็คือจิตเจตสิกรูป ภพแปลว่าอะไรภพ แปลว่าความมีความเป็นความเกิด นะความมีความเป็นความเกิดเปลี่ยนบุคคลเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนภพนั่นแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นความตายนี้ก็คือภาวะที่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจหยุดทำงานโดยสิ้นเชิงคือไม่มีการรับรู้สิ่งใดๆอีกต่อไป ปกติตาของเรานี้ทำงานอยู่หรือเปล่า ทำนะตอนหลับสนิทตาทำงานไหม ทำหรือไม่ทำ ทำนะถึงแม้คุณจะไม่ไม่เห็นอะไรก็แล้วแต่ตามันก็ยังทำหน้าที่ นะครับทำหน้าที่อะไรตาตอนนั้น หลับ หลับนะตาที่หลับ นะถ้ามีแสงไปถูกมันนิดหน่อยนะมันก็กระทบอ่ะมันรับกระทบอ่ะเจ้าจักขุประสาทะเนี่ยมีหน้าที่รับกระทบสีนะถ้าคุณนอนหลับสนิทนะพอเขาเปิดไฟปุ๊บคุณไม่ตื่นก็แล้วแต่แต่ว่าแสงไฟมันกระทบจักขุประสาทะครับเนี่ย หูก็เหมือนกันนะคุณหลับสนิทแต่ว่าใครเข้ามาเปิดเพลงเข้ามาเคาะอะไรนะไอ้หูมันทำหน้าที่มันนะก็คือ เสียงกระทบกับโสตประสาทะ นะครับอันนั้นหน้าที่ของตาหูจมูกลิ้นกายคือรับกระทบสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเขาเฉพาะเขาแค่นี้รับกระทบเฉยๆส่วนจิตจะรู้เสียงรู้สีรู้กลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับอาวัชนะ นะอันนั้นเป็นหน้าที่ของจิตไป แต่ว่าหน้าที่ของตาคือรับกระทบสีหน้าที่ของหูรับกระทบเสียงหน้าที่ของจมูกรับกระทบกลิ่นหน้าที่ของลิ้นรับกระทบรสหน้าที่ของกายรับกระทบโผฏฐัพพะ ประสาทรูปห้าเนี้ยสำคัญกว่าภวังค์นะ นะแต่ทางใจนั้นภวังค์สำคัญเพราะว่าถ้าภวังค์ไม่ดับไปมโนทวารชนะเกิดไม่ได้ นั้นไอตัวภวังค์ดวงสุดท้ายเรียกว่ามโนทวารแต่ถ้าทางตาหูจมูกลิ้นกายถ้าเจ้าจักขุโสตะคานะไม่รับกระทบสีเสียงกลิ่นรสวิถีจิตทางปัญจทวารเกิดไม่ได้เลยภาษาตรูปห้าจึงเป็นปัญจทวาร ส่วนทางใจตัวภวังคุปเฉทะเป็นมโนทวาร ให้รู้นะครับจะเป็นอภิธรรมก็ตามนะโดยเฉพาะพระอภิธรรมเนี่ยนะความรู้ความจำในพระอภิธรรมนี้สามารถนำมาเป็นอารมณ์ของการตรึกของการเจริญวิปัสสนาได้หมดเลย นะเพียงแต่ว่าคุณต้องเข้าใจหลักเข้าใจวิธีการ นะครับความรู้ทั้งหมดที่พระเจ้าแสดงมาทั้งหมดเลยโดยเฉพาะพระอภิธรรมเนี่ยครับมันเป็นแก่นแท้ของชีวิตนะ นะถึงแม้คุณจะไปพิจารณาโดยนัยยะของพระสูตรถ้าคุณไม่รู้นะว่าแก่นแท้ของชีวิตมันคืออะไรเนี่ยนะมันก็เจริญไปไม่ได้เพราะนัยยะของพระสูตรเขาเป็นนัยยะย่อๆนะเช่นตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาถามว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นเราเป็นของเราหรือเปล่าถ้าไม่สามารถจะไปรู้ว่าอ๋อมันก็เป็นรูปแต่ละกลาปแต่กลาปมาประชุมกันมีนามธรรมเข้ามาเกี่ยวเกาะเข้ามาเกี่ยวข้องนะมันก็มีความแปรปรวนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ถ้าไม่แยกแยะนามรูปถ้าไม่รู้ปัจจัยของนามรูปก็ไปเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ได้ นะครับเพราะนั้นเนี่ยอภิธรรมนะครับความรู้พระอภิธรรมทั้งหมดเนี่ยเป็นมูลเลย นะสำหรับคนยุคเราเนี่ยนะแต่ว่าคนยุคในอดีตนั้นก็สั่งสมมาแล้วรู้แล้วเพราะฉะนั้นก็ฟังธรรมโดยย่อๆก็สามารถที่จะเข้าถึงธรรมะประจักษ์แจ้งตรัสรู้ได้ สำหรับลัคนาดิจตุกะนะก็หมายถึงธรรมะสี่ประการมีลักษณะเป็นต้น ของความตายนะความตายเนี่ยอันนี้เป็นการแสดงโดยโวหารนะเป็นปุคลาธิฐานเป็นโวหารนะครับเพราะว่าความตายจริงๆแล้วเป็นปรมัตถ์หรือบัญญัติ ความตายที่เป็นปรมัตถ์ก็มีบัญญัติก็มีนะ ความตายที่เป็นบัญญัติก็คือสมุติมรณะ แต่ความตายที่เป็นปรมัตถ์คือขณิกะมรณะ ขณิกะมรณะหมายถึงภังคะขณะของนามรูป นะนั้นเป็นความตาย นะครับแต่สมมุติมรณะก็หมายถึงต้นไม้ตายนะรถตายนะหรือว่ารวมถึงคนตายก็มี นั้นก็มาดูลักษณะนิจกะของความตายนะครับความตายนั้นมีการเคลื่อนย้ายจากภพที่ปรากฏอยู่คือเหมือนกับเคลื่อนนะ ย้ายที่อ่ะ แต่ว่าย้ายจริงป่ะ ไม่ได้ย้ายหรอกนะให้รู้ว่าจิตกับรูปนะ จิตเจตสิกรูปเกิดที่ไหนดับที่นั่นไม่มีการไปไหนเลยแต่ว่ามันสามารถที่จะส่งต่อสืบต่อได้นะครับตายตรงนี้ปฏิสนธิในพรหมโลกทันทีเลยก็ได้ แต่ว่าไม่มีการเคลื่อนไปเลยแม้กระทั่งรูปธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลื่อนย้ายจากภพที่ปรากฏเนี่ยเหมือนเคลื่อนย้าย ไม่ได้เคลื่อนจริงๆแต่ว่าเหมือนเคลื่อน นะครับเพราะว่าอ้าวจุติตรงนี้ไปเกิดตรงนู้นใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะจิตเก่ามันก็ดับตรงนี้แหละจิตใหม่มันเกิดที่นู่นแต่ว่าเขาเรียกว่าคนนี้ตายแล้วไปเกิดที่นู่นโดยโวหาร นะโดยโวหารนะนางวิสาขาไปเกิดในชั้นนี้ อะไร นิมมานรตีนะแต่ความจริงแล้วจิตของนางวิสาคนเดิมไปเกิดในชั้นนิมมานรตีหรือเปล่า ไม่ใช่จิตดวงเดิมนะครับ มีการจากกันกับสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตที่เคยเห็นกันในภพนี้เป็นกิจนะหน้าที่ของความตายนะหน้าที่ของความตายก็คือมีการพลัดพรากจากสัตว์และสังขารทั้งหลายนะสัตว์ก็คือสิ่งที่มีชีวิตสังขารคือสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับแล้วก็มีการไปจากภพเก่าเป็นผลปรากฏอาการปรากฏของจุติคือตายเนี่ยนะครับก็ได้แก่ไปจากภพเก่า ถ้าไปโผล่ที่ภพใหม่เมื่อไหร่ก็ให้รู้ว่าตายจากที่เก่ามาแล้ว นะของเราก็ตายจากที่เก่ามาแล้วคนละห้าสิบปีหกสิบปีใช่ไหม นะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องตายจากภพนี้อีกแล้วเบื่อหรือเปล่าเนี่ยตายทุกภพทุกชาติเลย มันน่าจะมีสักชาติหนึ่งไม่ต้องตายนะ หืม จำไม่ได้นะครับ แล้วก็ความตายนี้มีนามรูปที่กำลังดับอยู่เป็นเหตุใกล้ นะเหตุใกล้ของความตายก็คือนามรูปที่กำลังดับนะหมายถึงขณะภังคะขณะนะ ภังคะขณะเนี่ยกำลังตายแต่พอภังคะขณะหมดไปแล้วมีปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นต่ออุปาทขณะเขาเรียกว่าตายแล้ว นะเขาเรียกว่าตายแล้วแต่ไอตอนภังคะขณะเนี่ยมันกำลังตายอยู่ นะครับ ขณะที่จุติจิต และกรรมชรูปกลุ่มสุดท้ายกำลังเกิดขึ้นตั้งอยู่และกำลังดับนะครับถ้าดับแล้วเรียกว่าตายแล้ว แต่ว่าตอนที่กรรมชรูปและจุติจิตเนี่ยนะครับจุติจิตและกรรมชรูปกลุ่มสุดท้ายเกิดขึ้น นะอันนี้เรียกว่ากำลังเริ่มจะตายนะ ตั้งอยู่ก็กำลังตายภังคะก็กำลังตายอยู่ นะแต่ว่าพอภังคะดับไปแล้วเขาเรียกว่าตายแล้ว ซึ่งมันเร็วมากๆเลย ความตายมีกี่อย่างนะท่านก็จำแนกหลายอย่างเลยนะความตายมีหลายอย่างแล้วแต่การจำแนกก็คือจำแนกโดยสภาวะก็มีสองอย่าง อันแรกความตายโดยปรมัตถ์ความตายที่มีสภาวะรับรองนะความตายปรมัตถ์นี่มีสภาวะรับรองนะคือความดับไปของรูปนามในแต่ละขณะแต่ละขณะมีชื่อเรียกว่าขณิกะมรณะ นะนามธรรมรูปธรรมแต่ละรูปแต่ละนามที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะเรียกว่าขณิกะมรณะ ส่วนอันที่สองความตายโดยสมมุติ ไม่มีสภาวะรองรับนะ คือความตายที่ไม่มีจริงเป็นเพียงโวหารว่าตายเท่านั้นเองเช่นคนตายสัตว์ตายต้นไม้ตายและรถตายเป็นต้น นะแต่ว่าสมมุติมรณะอย่างนี้ก็ยังสามารถเป็นปัจจัยทำให้มีความเข้าใจพิจารณาธรรมะเกิดความสลดใจได้เช่นเห็นคนตาย เราก็น้อมได้ใช่ไหมจริงๆแล้วไม่มีคนที่ตายนะ ไม่มีคนที่ตายแต่มีนามธรรมกับรูปธรรมนะซึ่งยังสัมพันธ์กันอยู่เรียกว่าคน นะเรียกว่าคนเป็นโวหารเป็นบัญญัติแท้ที่จริงแล้วมันคือนามธรรมกับรูปธรรม นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าคนเนี่ยไม่มีสภาวะจริงๆแต่ว่ามีแต่นามธรรมกับรูปธรรมจริงๆนะ นะเราก็สามารถที่จะน้อมมาพิจารณาที่ตัวเราเองได้ว่าเมื่อก่อนเขาเนี่ยนะก็มีนามธรรมกับรูปธรรมบริบูรณ์ทำงานสัมพันธ์กันอยู่แต่ว่าปัจจุบันนี้หมดปัจจัยแล้วนามรูปเหล่านั้นก็ไม่ทำงานสัมพันธ์กันแล้วก็เรียกว่าเป็นคนตายอนาคตนะเราก็จะต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่าอดีตเขาเคยเป็นเหมือนเราแต่อนาคตเราจะเป็นเหมือนเขา นะเพราะฉะนั้นก็ทำความไม่ประมาทคือเจริญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้น จำแนกโดยสามอย่างนะโดยความถี่นะครับนี่ท่านเรียกว่าโดยความถี่นะมีสามอย่างก็คืออันแรกคณิกมรณะความตายในแต่ละขณะ นะก็คือความตายโดยปรมัตถ์นั่นแหละสังขารธรรมทุกอย่างล้วนมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นตั้งอยู่ในท่ามกลางแล้วก็ดับไปในที่สุดขณะที่ดับไปนั่นเองก็เรียกว่าคณิกมรณะนะเพราะว่ามันมีความ นะเล็กน้อยมากเร็วที่สุดถี่ที่สุดเลยเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปตลอดเลยนะแสนโกฏิขณะเลยนะชั่วลัดนิ้วมือเดียวนะครับ ในคัมภีร์อภิธรรมแสดงว่าในเวลาแค่ชั่วลัดนิ้วมือเดียวจิตมีการเกิดดับก็คือตายถึงแสนโกฏิขณะ นะคณิกมรณะ ส่วนรูปมีอายุมากกว่าจิตสิบเจ็ดเท่ากล่าวคือจิตมีการเกิดดับถึงสิบเจ็ดครั้งรูปมีการเกิดดับเพียงครั้งเดียวนั้นรูปมีอายุยาวกว่าจิตนะสิบเจ็ดเท่า นะครับแต่ก็เร็วมากนะ ในทางวิทยาศาสตร์กล่าวว่าไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ในแต่ละวันมีการเกิดดับของกระแสไฟถึงวินาทีละสี่สิบเจ็ดครั้ง นะขณะที่ดับ ของกายก็ดีของจิตก็ดีในแต่ละขณะแต่ขณะเรียกว่าคณิกะมรณะชีวิตของเราแต่ละวันมีคณิกะมรณะเกิดขึ้นไม่อาจนับประมาณได้เพราะนั้นก็ชั่วลัดนิ้วมือเดียวแสนโกฏิขณะวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะนับไม่ถ้วนเลยขณะจิต ส่วนประเภทที่สองนะตายโดยความถี่นะประเภทที่สองเรียกว่าภวะมรณะ คือความตายของสัตว์ทั้งหลายในภพหนึ่งหนึ่งซึ่งแต่ละภพมีอายุไม่เท่ากันเช่นมนุษย์ในปัจจุบันมีอายุประมาณเจ็ดสิบห้าปีเทวดาชั้นจตุมหาราชิกามีอายุห้าร้อยปีทิพย์ เก้าล้านปีมนุษย์นะ ห้าร้อยปีทิพย์เนี่ยเท่ากับเก้าล้านปีมนุษย์ อรูปพรหมชั้นเนวสัญญาณสัญญายตนะมีอายุ แปดหมื่นสี่พัน มหากัปเป็นต้น ความตายของอัตภาพหนึ่งหนึ่งในภพนั้นๆเรียกว่าภวมรณะอันนี้ท่านท่านตั้งขึ้นเองนะครับแต่ก็ไม่ขัดกับหลักความจริงเพราะในวิสุทธิมรรคนั้นสมมติมรณะนี่หมายถึงต้นไม้ตายรถตายไม่ใช่เรียกว่าเป็นคนตายนะ คำว่าภวมรณะเป็นคำที่ผู้เขียนบัญญัติขึ้นใช้เองในคัมภีร์วิสุทธิมรรค กล่าวถึงความตายสามอย่างคือคณิกมรณะหมายถึงความตายในแต่ละขณะสมมติมรณะหมายถึงความตายโดยสมมุติแล้วก็สมุจเฉทมรณะหมายถึงความตายโดยเด็ดขาด โดยคณิกมรณะเป็นความตายที่มีความถี่ที่สุดเลยชั่วขณะลัดนิ้วมือหนึ่งแสนโกฏขณะเพียงแค่วินาทีหนึ่งก็ยากที่จะนับได้ว่ามีการตายด้วยคณิกมรณะกี่ครั้ง และสมุจเฉทมรณะเป็นความตายโดยเด็ดขาดชีวิตหนึ่งในความสืบต่อแห่งสังสารวัฏนี้จะมีความตายชนิดนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นก็คือเป็นความตายของพระอรหันต์ ส่วนสมมติมรณะก็เป็นเพียงชื่อว่าต้นไม้ตายรถตายเป็นต้นซึ่งไม่เกี่ยวกับความตายของคนและสัตว์ทั้งหลายฉะนั้นผู้เขียนจึงบัญญัติคำว่าภวมรณะขึ้นใช้ ภวมรณะก็คือคณิกมรณะนั่นเองแต่เป็นคณิกมรณะ ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายในภพหนึ่งหนึ่งก็หมายถึงว่าสิ้นกรรมกรรมหนึ่งเพราะกรรมกรรมหนึ่งเนี่ยจะทำให้เรามีอายุเท่าไรเท่าไรนะร้อยปีสองร้อยปีหรือว่าห้าสิบปียี่สิบปีเนี่ยมันแล้วแต่กรรม นั้นพอสิ้นสิ้นกรรมกรรมหนึ่งเนี่ยครับอันเนี้ยก็เรียกว่าคนตายนะท่านก็บัญญัติเรียกว่าภวมรณะซึ่งบางครั้งเราไปเข้าใจหรือว่าเราเรียกว่าสมมุติมรณะใช่ไหม เราคนตายเราก็เรียกว่าสมมุติมรณะแต่ว่าในวิสุทธิมรรคเขาไม่ได้เรียกนะเขาใช้สมมุติมรณะกับพวกรถพวกต้นไม้ นะขอนไม้ตายอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายสมุจเฉทมรณะก็คือความตายโดยเด็ดขาดที่เรียกว่าความตายโดยเด็ดขาดเพราะเป็นความตายที่ไม่เป็นปัจจัยแก่การเกิดใหม่อีกต่อไป ได้แก่ความตายของพระอรหันต์ผู้หมดกิเลสแล้ว ส่วนการตายของบุคคลที่เหลือยังเป็นปัจจัยแก่การเกิดใหม่อีกจึงไม่เรียกว่าสมุจเฉทมรณะ สมุจเฉทมรณะก็คือคณิกมรณะนั่นเองแต่เป็นคณิกมรณะครั้งสุดท้ายของพระอรหันต์อันนี้จำแนกเป็นสามอย่างนะเรียกว่าโดยความถี่นะ ส่วนจำแนกโดยเหตุนั้นมีสี่อย่างนะก็คืออย่างแรกความตายเพราะสิ้นกรรมอย่างหนึ่งอันที่สองความตายเพราะสิ้นอายุอย่างหนึ่งอันที่สามความตายเพราะสิ้นทั้งกรรมแล้วก็สิ้นทั้งอายุ อันที่สี่ก็คือความตายเพราะอุปัจเฉทกกรรมมาตัดรอนอันนี้นะคนที่เรียนอภิธรรมมาก็เข้าใจดีนะครับตรงนี้ นะเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งนะจำแนกโดยกาลนะมีสองอย่าง ก็คือกาละมรณะ ความตายในกาลอันสมควรได้แก่ความตายเพราะสิ้นกรรมอย่างหนึ่งความตายเพราะสิ้นอายุอย่างหนึ่งและตายเพราะสิ้นทั้งกรรมและอายุนะพร้อมกันเลยนะครับอันนี้เรียกว่าตายในกาลอันสมควรคือควรตายแหละหมดกรรมก็ควรตาย แต่ว่าไอ้ที่ตายไม่สมควรเนี่ยเขาเรียกว่าอากาละมรณะข้อที่สองนะ ความตายในกาลอันไม่สมควรได้แก่ความตายเพราะอุปเฉทกกรรม คือกรรมที่เข้ามาตัดรอนเช่นประสบอุบัติเหตุต่างๆเป็นต้นนั้นคนเจ็ดสิบห้าปีตอนนี้ควรตายหรือยังเนี่ย ควรหรือยัง ถ้าคนเจ็ดสิบห้าปีอยู่ตอนนี้คงบอกเรื่องอะไรมาให้ฉันตาย แต่ความจริงแล้วอ่ะไอ้ตามหลักฐานเนี่ยนะตามธรรมะเนี่ยควรตายแล้ว เพราะว่ายุคนี้มันเจ็ดสิบห้าปีใช่ไหม อันที่คุณอยู่ได้เพราะว่าคุณมีบุญมาสนับสนุนนะ คุณมีบุญมาสนับสนุนนะกรรมของคุณบุญของคุณเนี่ยมีกำลังมากยุคนี้เขาอายุกับเจ็ดสิบห้าปีแต่คุณเกินเจ็ดสิบห้าปีแล้วแสดงว่ากำไร นะครับแต่จริงๆแล้วสมควรตายนานแล้วนะถ้าไปพูดกับเขาอย่างนี้คงโกรธน่าดูนะ แต่สมควรตายในที่นี้หมายถึงว่าสมควรแก่กรรม นะกรรมเขาจัดสรรมาเนี่ยคนยุคนี้เนี่ยนะควรจะเจ็ดสิบห้าปีนะครับ นะนี่ก็แบ่งเป็นสองอย่างคือการละมรณะกับอาการมรณะก็คือสี่อย่างตามเหตุนั่นเองนะครับแยกสามอย่างคือสิ้นกรรมสิ้นอายุแล้วก็สิ้นทั้งกรรมทั้งอายุเนี่ยเป็นกาลมรณะตายในกาลอันสมควรกับอุปเฉทกกรรมนี่ก็ตายโดยไม่สมควรนะ แล้วก็ยังมีการจำแนกอีกสองอย่างโดยซากนะซากศพที่เหลืออยู่เนี่ยครับอย่างแรกเรียกว่าความตายที่เหลือซาก คือหลังจากจุติจิตดับไปแล้วก็เรียกว่าตายร่างกายก็ยังเหลืออยู่เป็นซากศพที่ค่อยๆดับไป สลายไปตามกาลเวลาได้แก่ความตายของมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ส่วนอันที่สองเป็นความตายที่ไม่เหลือซากคือทั้งร่างกายและจิตใจดับลงพร้อมกันเมื่อตายไม่เหลือซากศพเอาไว้เหมือนกับไฟฟ้าดับแสงสว่างก็ดับหมดไปไม่มีอะไรเหลือได้แก่ความตายของเทวดาพรหมสัตว์นรกเปรตและอสุรกายพวกนี้เป็นพวกโอปปาติกะ ถ้าโอปปาติกะเนี่ยครับเกิดก็เกิดผุดขึ้นทันทีเลยถ้าตายก็หายวับไปทันทีเลยไม่มีซากศพเหลือนะครับแต่ถ้าเป็นพวกอัณฑชะเกิดในไข่ชราพุชะเกิดในมดลูกแล้วก็สังเสทชะพวกนี้นะครับเวลาเกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นผุดขึ้นทันที แต่ถ้าพวกเกิดในไข่จะต้องไปอยู่ในไข่ที่มีเปลือกแข็ง นะครับพวกมดลูกก็ต้องไปอยู่ในมดลูกนะพวกสังเสทชะก็ต้องเกิดเป็นตัวอ่อนเล็กๆเป็นตัวอ่อนก่อนแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นมาแต่ถ้าโอปปาติกานี้เกิดขึ้นมาเป็นตัวใหญ่ทันทีเลย นะครับแล้วก็พวกสังเสทชะนี้ต้องอาศัยวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นต้นไม้นะเถ้าไคลอะไรต่างๆมาเป็นสิ่งที่นะนำเกิดท่านก็สามอย่างกำเนิดสามอย่างแรกก็เป็น เหลือซากศพถ้าตายแล้วจะเหลือซากศพแต่ถ้าประเภทที่สี่โอปปาติกะนะตายแล้วไม่เหลือซากศพนะ จำแนกโดยบุคคลมีสามอย่างก็คืออย่างแรกความตายของปุถุชน เป็นความตายที่ยังเป็นปัจจัยแก่การเกิดใหม่แต่ว่าไม่แน่นอนนะว่าจะเกิดในสุคติภูมิหรือว่าทุคติภูมิของเรานี่เป็นเป็นประเภทนี้หรือเปล่าเนี่ย แน่นอนหรือยัง อะ
ยัง
เอาให้แน่สิเอาให้แน่เอาให้แน่ นะครับให้มั่นใจ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะว่าไปสุคติแน่นอน นะครับ อันที่สองอันที่สองความตายของพระเสกขบุคคลได้แก่พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีเป็นความตายที่ยังเป็นปัจจัยแก่การเกิดใหม่แต่จะเกิดเฉพาะสุคติภูมิเท่านั้นนะครับถ้าเป็นพระอริยบุคคลนี้ปิดอบายนะสบายโล่งใจ นะถึงความโล่งใจนะเขาเรียกอะไรนะถึงความโล่งใจเนี่ย ถึงความโล่งใจโปร่งใจ นะถ้าเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยโล่งมากเลยนะ ส่วนความตายประเภทที่สามก็ได้แก่ความตายของพระอรหันต์เป็นความตายที่ไม่เป็นปัจจัยแก่การเกิดใหม่อีกต่อไปเพราะว่าสิ้นตัณหาแล้วตัณหาเนี่ยเป็นปัจจัยที่ไปกระตุ้นทำให้เจตนานั้นส่งผลนะ เจ้าเจตนาก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดวิบากกรรมชรูปนะครับเพราะนั้นเมื่อสิ้นตัณหาเจ้าเจตนานั้นก็เป็นเพียงกิริยาเท่านั้นไม่เป็นกรรมนะครับก็เลยไม่ทำให้เกิดวิบากและกรรมชรูปต่อไปนะอันนี้โดยบุคคลนะตายแบบปุถุชนตายแบบพระอริยบุคคลเบื้องต้นแล้วก็ตายแบบพระอรหันต์ ก็ตอนนี้เราก็ตายแบบปุถุชนก่อนก็แล้วกันนะแต่ว่าอนาคตเราจะตายแบบพระอริยะ นะครับแล้วก็ในที่สุดก็จะตายแบบพระอรหันต์ก็แล้วกัน คราวนี้จำแนกโดยปัจจัยนะก็มีสองอย่างคืออันแรกความตายที่เป็นปัจจัยแก่การเกิดได้แก่ความตายของปุถุชนและพระเสกขบุคคล อันที่สองความตายที่ไม่เป็นปัจจัยแก่การเกิดก็ได้แก่ความตายของพระอรหันต์ นะครับอันนี้ก็โดยปัจจัยนะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถจำแนกความตายได้อีกหลายประเภทตามในต่างๆแต่เห็นว่าก็เกินความจำเป็นนะก็เอาไว้แค่นี้โดยสังเขป สิ่งเหล่านี้นะเราเอาไปตรึกเราไปพิจารณาได้นะความตายกี่อย่างกี่ประเภทเอาไปตรึกเอาไปพิจารณาถ้าเราตรึกได้มากพิจารณาได้มากนะครับแล้วก็ไม่เกิดความฟุ้งซ่านไม่เกิดถีนมิทะอะไรนะให้น้อมพิจารณา